ประกาศยอมยุติความรักแล้วล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งนางเอกดังที่วันนี้เรานำเรื่องราวมาฝาก ล่าสุดยอมรับว่าเลิกกันแล้วจริงๆ จะเป็นใครมาติดตามกันค่ะ สำหรับนางเอกที่ประกาศโสดกลางปารีส พร้อมยังฝากถึงใครบางคนว่าขอให้โชคดีนะ ล่าสุดชัดเจนค่ะ ฝ่ายชายออกมายอมรับแล้วว่าเลิกลากันจริง สถานะตอนนี้เหลือแค่ความเป็นพี่น้อง ส่วนปัญหาและต้นเหตุความรักล่มนั้น หวานใจบอกว่าเป็นเรื่องของความเข้าใจกันที่อาจจะยังไม่ดีพอ เรื่องความคิดไม่ตรงกัน การเลิกกันครั้งนี้ตัดสินใจดีที่สุดแล้ว คุยกันดี ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถ้าไม่เป็นอย่างที่หวังไว้ เราก็แค่ไปต่อแล้วให้เกียรติกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ